พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้เนี่ยทุกข์เหมือนกันแต่เป็นทุกข์อริยสัจ
ทุกอริยสัจ
คือทุกข์อริยสัจคือได้ชาติปีทุกขา
อืม
ชราปีทุกขามรณะปีทุกขังคือทุกข์ตัวนี้
แก่เจ็บตาย
ใช่ที่เป็นของแท้ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดแต่พวกเราเห็นนั่นคือทุกขเวทนา
ค่ะ
และเราก็เข้าใจว่าเออมันคือทุกขสัจจะ เพื่อจะไปสู่นิพพานร้อนก็ซื้อพัดลม ติดแอร์
ติดแอร์
ลำบากเดินลำบากก็ซื้อรถ
อืม
อ่ะมันสารพัดและสุดท้ายแล้วเนี่ยเนี่ยคือดับทุกข์
เพื่อหาทุกข์
เพื่อหาความสุข
หาความสุข
แล้วมันก็ไปติดอยู่เนี่ย แต่เราก็ไม่เข้าใจวันหนึ่งผมพูดมาเออมันคนละตัวนะทุกข์ที่เรากำลัง ดับมันอยู่เนี่ยมันเป็นทุกขเวทนาไม่ใช่ทุกขอริยสัจจะทุกวันนี้ผมอยู่กับทุกขอริยสัจจะผมไม่อยากเกิดจริงๆไม่งั้นธรรมที่ผมมาเผยแพร่เป็นธรรมแห่ง โลกุตตรธรรมนะเป็นธรรมที่พิจารณาได้มีเหตุมีผล ผมถึงบอกว่าแม้แต่เทวดาเขายังอยากมาเกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อมาเห็นทุกข์ไงเพื่อปฏิบัติธรรม ฉะนั้นเนี่ยดูใจของเราพุทธเจ้าถึงบอกให้ทุกขโตทุกขฐานังไงให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัวสุขโตสุขฐานังให้สุขแก่ท่านสุขนั้นถึงตัวเนี่ยสิ่งทั้งหลาย ธรรมะพุทธเจ้านะมีอยู่สองตัวนะ ท่านหนึ่งอัตนาหิตโนนาโถท่านอย่าทิ้งนะไม่มีใครบันดาลมันโดนหรอกตัวเรานี่แหละเป็นที่พึ่งของตนสองก็ตนนี่แหละ
ตนเป็น ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
ต้องอัตนังโจตนตานัง คือเตือนตนนะประเสริฐที่สุด และจะหลุดพ้นก็ด้วยตัวตนนี่แหละไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราหรอกไม่มีใครช่วยเราได้ดอกท่านไม่ต้องดูง่ายๆท่านกินเนี่ยและท่านอุทิศส่วนกุศลหรือทำบุญแม่ยังอยู่นะแม่ท่านจะอิ่มไหม
อืม
เออท่านไปป้อนนั้นที่จะอิ่มนะเอาจริงๆเนี่ยพุทธะมันคือ รู้ตื่นเบิกบานในเรื่องพิสูจน์ได้ไม่ใช่เป็นเรื่องปาฏิหาริย์ใดๆเลย มันคือสัญญาท่านถูกปลูกฝังแล้วก็จำมาเขาว่ามาเชื่อกันมาสุดท้ายก็กลายไปว่า แม้แต่ควายท่านก็ฝังใจมันชอบกินหญ้า ผมเนี่ยคุยกับควายมาแล้ว ภาษาตานะผมซื้อกล้วยไปให้มันกิน และสุดท้ายผมให้มันกินให้มันกินกล้วย สุดท้ายผมยังไม่มั่นใจ ว่ามันไม่เคยเห็นมันกินเพราะความแปลกหรือเปล่าผมเป็นคนธรรมะพุทธเจ้าไม่ได้ผมจับผิดอยู่ตลอดเวลาทุกวันนี้ก็ยังจับผิดอยู่นะ ว่ามันของแท้หรือของเทียมผมถามไอ้คนเลี้ยง มันบอกโอ้โห ใช่เลย ซื้อผลไม้เนี่ยมันชอบที่สุดหญ้ามันกินประจำ แต่ผมรู้ไงผมเลี้ยงมันแล้วผมก็เออทำไมมนุษย์เข้าใจไงแต่ว่าผมเข้าใจแล้วไม่รู้ทำไมมันเป็นมา ผมก็เลยเข้าใจเออคนเนี่ยเขาพูดสัญญาสัญญาปลูกฝังมันเลยมันชอบกินหญ้ากินหญ้ากินหญ้าแต่ไอคนที่เศร้าใจเนี่ยก็คืองัวควายที่มันชอบกินหญ้ามันถูกครอบงำโดยมนุษย์ไง ทั้งๆที่มันไม่ได้ชอบกินหญ้าเลยเลย แต่มนุษย์ไปครอบงำให้คือขึ้นชื่อว่าควายงัวมันชอบกินหญ้า ถ้ามันพูดดังผมบอกว่าไอ้บ้า กูเนี่ยชอบกินเหมือนกับมึงแหละผลไม้แต่อาหารคาวกูไม่กิน เออแล้ววันหนึ่งผมไม่ให้มันแล้วผมอ่านแววตามันเขาเรียกนิรุตปฏิสัมภิทา เฮ้ยแววตาบอกเลยเออมึงฉลาดจังนะรู้จักว่ากูชอบกินตรงนี้ได้เอามาเล่าฟังเป็นข้อคิดสะกิดเตือนใจ